ดิพลงละเกตูเดตะดิพลงละเก เจมวย เมทะเลเรนอจะเตยืซา สูเดซาดิพลงโอยายละเก จะซาภาวะโทเทเรชาแค สูเดพลงละเกดองเดเยชี จะเตยืซา โอ้ เกดองเทเรชาลูเทคูแค่ เกดองเดมีอาลูเทกองชาย ใครเดินเบโลซาในเฟซนี่ไล พลงเรนอโอยายอาโอคอเล สูเดซาพลงเบนเกเบ โอเนดีเยคีเรขอโล ซะข้างโลซะคีเรขอหอ พลงละเรนอดองเทเรอุย เกิดทางโยวา แต่ยืซะดีพลงละเก สูเดซะดีพลงละเกซาโอโลเนดีเย ซาเบซาละเมเบกะโลโลซากูเกโกเกรูพังซาข้างโลซาแควเมคลีจะซาวะโทซาโอโลนาซาโอ วาเลนไทน์ปีใหม่ซาโอ ลอยกระทงเนเยกโอโอกูโลซา เกรูพังซาข้างโลซาแควเมคลีจะซาวะโท เกโก วาเลนไทน์ปีใหม่ซาโอลอยกระทงเนเยกโอโอกูโลซา จะยืดซะดิพลงละเกสูเดซะดิพลงละเกนะครับเพลงใหม่ล่าสุดสดร้อนๆจากพี่ปีเตอร์อมกว่าและน้องแอร์ปอนครับมีทั้งเวอร์ชันภาษาไทยและ
ภาษา
กะเหรี่ยงแล้วภาษาผู้ชายเนาะ
กะเหรี่ยง ใช่เวอร์ชันผู้หญิงและผู้ชาย
เวอร์ชันชายและเวอร์ชันหญิงนะครับติดตามรับชมรับฟังกันในไม่ช้านี้นะครับ
ในไม่ช้านี้นะคะ
ความบาดลึกครั้งใหม่ของ ภาษากะเหรี่ยงโปครับโดยอมก๋อยสั่งมา อะไรจัดไปนะ
ฮอตจัดไปค่ะ
เช่นกันครับ
ฝากติดตามเพลงด้วยนะคะ ก็จะแบบจะได้ยินเสียงแอร์ปอร้องเพลงกะเหรี่ยงโปมี MV เป็น <laughs> MV แรกอะไม่ใช่
มีสองเพลงนะเพลงแรกเป็นน้องรักเขาเนาะใช่ไหม
มีสองเพลง น้องรักเขา
น้องรักเขาที่นั่นเป็นเพลงภาษาไทยครับ
อีกเพลงหนึ่งก็จะเป็นทะหยิงซาได้พองละเก
ใช่เออใช่สุดท้ายพวกโอเค
โอ้คือมาเป็นศิลปินกับพี่ปีเตอร์แล้วนะคะตอนนี้ผันตัว
บัตรลึกไม่นอนเลยใช่
<laughs> บันลึกไม่น้อยอ่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เช่นนะครับ